สบายดีจ้าสุขุสุคนด้วยจ้า มีนี่กับแม่น้องเกดกับมาถ่ายเอาปู่ได้มาเยี่ยมปู่ได้พี่น้อง ปู่เอได้พี่น้อง เพิ่นก็มาเฮือนมาซานแล้วเพิ่นก็ แม่น้องเกดก็มาเยี่ยมมายามเพิ่น เพิ่นก็มาแต่ห้องหมอแล้วเพิ่นก็ไข้แน่แหละเพิ่นก็ มาแต่ห้องหมอ เพิ่นก็ ไข้แน่แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ปู่ กินข้าวกินน้ำได้แล้วบ่
ยังข้าวต้มข้าวเปียก
เออต้มข้าวเปียกพี่น้องกินได้แล้ว อยู่ดีมีแห้งแล้วเพิ่น
ใครแน่ล่ะพี่น้อง
ไข้แน่แล้ว เพิ่นก็
ยัง มึนอยู่ยังบ่ทันหายคากคัก
เออต้องนอนพักผ่อนหลายๆ แล้วก็ พักผ่อน
นี่ที่
พอมิก กินนะ
แต่กล้
เพิ่นก็ต้มให้กิน
ฮะ
องหน้านะ
กินนะมา
<laughs> แล้วแหละ
กินนะ
ห้องบ่ขี้ที่
ที่เทเจ้า ไปกินนะกว่ามาให้ยากินนะมา
ห้องบ่ขี้ที่ฮะ อันมาแต่วัดนะขนมมาแล้วจัว นม3-4กล่องมันแกะจนเบิด
อ่ะ
เจาะเจาะเจาะ3กล่อง4กล่องมันเจาะแล้วมันก็เลียนกินมันกินตัวใดก็บ่เบิดบัดพะโล้ของมันน่ะ
เออ
ของพะโล้
มาให้ยากินนะมาขอกินแน่
นี่
กลาเอาตัวได้ให้ยามา
ข้าวต้มพัดแม่
ต้องพัดทั้งหมดนี่บ่มีแหนบนะ พัดหมดเลยต้องพัด
เฮาว่าสิท่าขนมอันข้าวต้มตัดเมื่อใส่บาตรบ่ได้เอาท่าซ้ำมันค่ำแหละ
พัดหมด
วานนี้
แซ่บนะที่จะเห็นเนาะ
เฮาค่ะ เพิ่นกินข้าวต้มแหนบเด้อพี่น้อง
ไปต้องแต่ย่างอยู่คันมันหมดสิได้เปลี่ยนเห็ด
อยู่ลุ่มก็เต็มอยู่แม่คน
เต็มเลยทุกคนค่ะ
เต็มเตียงนะ
เต็มเตียงเลย
ขาอ่อนมากบ่
ยังบ่เห็นขาใหญ่ ขาน้อย
อามายมากบ่
มาแล้วอาหมาย แซ่บ กินมันเนี่ย
กินน้ำยานะ
แซ่บ ไม่แซ่บเลย แซ่บ แซ่บ มันก็แซ่บแน่ก่อนมันเห็ดมันหวานมันเลย
อืม
หยิบเหี่ยวไป
เฮ็ดฮอดใจแล้วแม่ต้มข้าวเปียก
ยังต้มอยู่มันยังอันนั้นบ่ทันได้อันนั้นมันยังอันนั้นอยู่ยังทัน อันนั้นมันยังแข็งอยู่นะมันทันได้บ้าน
ว่าบ่มีกล้วย
มันใส่แค่คำพอเขาบ่ใส่กล้วย
ไว้ไม่ใส่
บ่มีกล้วยก็ใส่มัน
เดี๋ยวแม่น้องเกดก็สิมาขอโทษ FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง แม่น้องเกดก็สิขอโทษ FC สุผู้สุคนที่แม่น้องเกดที่หัวหั้นนะ แม่น้องเกดก็ ยังบ่ได้รู้ความคิดก็ยังบ่ได้รู้ยังบ่ถึกอันหยัง ยังบ่คืออันความประสบการณ์หั้นนะ แม่น้องเกดยังบ่พ้อ แต่ว่าแม่น้องเกดก็ขอโทษขออภัยที่อะนะ จักสิว่าจั่งใด <laughs> แม่น้องเกดก็ขอโทษขออภัยแม่น้องเกดก็
อีนางอึ่ง รับบ่ได้มาลินบ่นางอึ่ง
มาหั้นแหละมาตำหลัง
พ้นแต่ใส่เนาะ ยังลงไปจอ
เราก็ เทื่อหน้าก็บ่ให้มีบ่ให้หยังเกิดขึ้นเนาะเทื่อนี้ก็ ขอโทษหลายๆเทื่อนี้ก็ ความคิดมันก็บ่ถึง แม่น้องเกดก็ขอโทษขออภัย FC ซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องเกดก็ แม่น้องเกดก็ขอโทษขออภัยเทื่อหน้าก็บ่ให้มีอีกแบบนี้ ถ้าแม่นมีก็แม่น้องเกดถ้ามันมีเกิดขึ้นก็แม่น้องเกดก็สิได้มีสติ แต่ว่า แม่น้องเกดก็ยัง สติก็ยังบ่มีมื้อวานนี่ค่ะสติก็ แบบ จักแนวใด ตั้งเนื้อตั้งตัวก็ตั้งเนื้อตั้งตัวก็บ่ถูกนะ อีกอย่างแม่น้องเกดก็บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นหั้นนะแบบอิหยัง เราบ่เคย ผ่านอันประสบการณ์เราบ่มีเนาะ มันก็เป็นเทื่อแรกเป็นประสบการณ์ของเราก็ บาดนี้ก็แม่น้องเกดก็บ่ให้อันเกิดขึ้นบาดนี้ก็ สิเรียนรู้ไปทีละอย่าง ก็เรียนรู้ไปทีเล็กทีน้อยหั้นแหละ อันเทื่อนี้ก็เทื่อหน้าก็บ่ให้มีพี่น้องขอโทษขออภัย ที่อันเพิ่นเว้าใส่เรา ขอโทษหลายๆ FC ซุผู้ซุคน เหือแข็งเด้อพี่น้อง เห็นบ่ แม่น้องเกดลงมาล้มบาดนี้ค่ะ ลงมาแล้วเฮือชนะบัดนี้ อ้าว สู้สู้ชนะชนะ โอ้สีแดงชนะพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่ สีแดงสีอย่าง สู้สู้วะ อันนี้ชนะพี่น้อง อันนี้ชนะ นี่ชนะคันนี้ อันนี้ชนะ เลือกพี่น้องคน อันนี้คนบางแล้วก็เจ้าเมื่อถ้ามันนอกมันหน้าก็เจ้าเมื่อไปแหละ อันนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้ว ถ้ามันนอกมันหน้าก็เจ้าเมื่อมาแล้วแหละคนโบราณมาได้ ช่วงนั้นคนหลายจนแน่นอนาถ
26 28
ประเพณีของลาวของเฮาเด้อพี่น้อง เซล ไปก็2 ปีไปก็มาเบิ่งซุ้มเฮือไปก็ โอนมาเบิ่ง เฮือกำลังขึ้นพี่น้อง ขึ้น ขึ้นแล้วกันก็ไปฮอด มองอันแข้งแล้วก็ไหลลงมาบาด ฝั่งนั้นก็เต็มคน อันนี้เป็น เมืองมหาไชแขวงคำม่วนเด้อพี่น้อง ประเพณีของลาวเฮา ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้อง ลงมาเด้อพี่น้อง กล้องแม่นกเกดกับสิมั่วๆนะเด้อ ว่าซูมกล้องเข้าไป มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ยังมาไกลๆนะพี่น้อง เสียเสียเสีย มา เหือมาแล้วเหือมาแล้ว เหือใหญ่มาแล้ว จับปืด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  กดเสียพี่น้อง สู้เขาสู้เขาเหรอ สู้เขาสู้เขาเหรอ น้อง สีแดงกับสีส้มบ่พี่น้อง เสียพี่น้อง ไกล เสียเสียเสียสู้สู้เขาสู้เขา สู้เขาสู้เขาเขาวะ สีแดงชนะแล้วพี่น้อง สีแดงกับสีเขียวอ่ะพี่น้อง <laughs> ลุ้นไปทำการแล้วพี่น้อง กันเด้อพี่น้อง ชนะเลิศพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อน เอ้ยสีเขียวชนะ สีเขียวชนะเลยพี่น้อง ไปกับเสียแล้วก็ได้โลขึ้นมาเนี่ย เพื่อสิมาแล้วก็โลลงมาพี่น้อง ม่วน โลลงมา